ณปัจจุบันนี้ฮุนเซนก็ยังเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุด เพราะเขาได้หลอมรวมทั้ง3อย่างนี้อยู่ในร่างของเขา ในชื่อฮุนแสนในปัจจุบัน แต่ในห่วงที่เขาอยู่เวียดนามเขามีอีกชื่อหนึ่ง เวียดนามตั้งให้ เวียดนามจะเรียกฮุนเซนว่า ไมฟุก นะครับ เพราะนั้นทุกวันนี้เวียดนามก็ยังเรียกฮุนเซนว่าไมฟุกไมฟุก
อยากให้อาจารย์เล่าถึง สาแหรกของผู้นำเขมรเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยว่ามี สาแหรกยังไงครับตั้งแต่ เจ้าสีหนุนายพลลอนนอนพลพตนะครับจนมาเป็นฮุนเซนครับอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ย ฮุนเซนเนี่ยเป็น หนุ่มน้อยนะฮะเมื่อเทียบกับเจ้านโรดมสีหนุ เทียบกับนายพลลอนนอนเทียบกับพลพต ฮุนเซนนี่ยังเป็นหนุ่มน้อยมาก นะครับแล้วก็เป็นบุคคลซึ่งผ่านชีวิตนี้มาในทั้งชีวิตของเขาเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งซึ่งฮุนเซนมีไม่เหมือนคนอื่นก็คือว่า เขาเป็นคนที่เรียนรู้ และรู้จักเอาประสบการณ์ที่เขาเห็นและเขาศึกษานั้น มาใช้เพื่อให้เขามีชีวิตรอด นะครับ ครอบครัวฮุนเซนไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับเมื่อเทียบกับเจ้าสีหนุซึ่งเป็นตระกูลของ ในเป็นเชื้อพระวงศ์แล้วก็เป็นกษัตริย์ด้วย ส่วน ลอนดอนเนี่ยก็คือเป็น จริงๆเขาไม่ได้โตมากับการเป็นทหาร ลอนดอนเนี่ยเป็นนายตำรวจ เป็นนายตำรวจในยุคที่กัมพูชาอยู่ภายใต้ เจ้าอาณานิคมฝรั่งเศส ก็เป็นตำรวจที่ฝึกหัดโดยฝรั่งเศส จนกระทั่ง มามีการ ได้รับอิสรภาพแล้วก็มาต่อเนื่องด้วยสังคมราชนิยมอะไรพวกนี้นะครับลอนดอนก็เลยเป็นนายตำรวจที่มีอาวุโสสูงสุดในห้วงเวลานั้น ต่อมาเขาก็เลยได้เป็นแม่ทัพใหญ่ ซึ่งแล้วก็จนมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับท้ายที่สุดก็มายึดอำนาจเจ้า สีหนุ เจ้านายตัวเองเนี่ย นะครับแล้วก็ มาสิ้นอำนาจก็เพราะว่าเขมรแดงพรพจน์เข้ามา เพราะฉะนั้นทั้ง3คนนี้ถ้าจะพูดแล้วเนี่ยอยู่ในวัยที่ใกล้เคียงกันนะฮะอยู่ใกล้เคียงกันแล้วก็ร่วมสมัยเดียวกัน แต่ต่อสู้กันมา ในทางการเมืองแล้วก็มีวิถีความคิดทางการเมืองที่แตกต่าง แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็คือเพื่อ รักษาอำนาจของตัวเอง เป็นสำคัญ ก็ลองนึกอย่างนี้นะครับในวันที่ เจ้านโรดมสีหนุ สละราชบัลลังก์แล้วก็สร้างสังคมราชนิยมขึ้นมา เพื่อที่จะ เสริมสร้างอำนาจและบารมีของพระองค์ในทางการเมืองยุคใหม่ ของกัมพูชาเนี่ย ปี 1955 ฮุนเซนเพิ่งจะ3 ขวบ ฮุนเซนนี่เกิดวันที่ 5 สิงหาคมปี 1952 เด็ก3 ขวบย่อมไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็เจริญไปฮุนเซนนี่อยู่ที่กำปงจามนะฮะ กำปงจามเนี่ยสมัยก่อนมันไม่มีถนนนะถ้าจะมาพนมเปญต้องนั่งเรือตามแม่น้ำโขงเนี่ยมาอย่างเดียว ก็ จนเรียนจบประถมนะครับฮุนเซนเนี่ยพ่อเขาเป็นพ่อค้าทางการเกษตร แล้วก็มีที่ดินที่นาด้วยนั่นแหละแต่ก็จะอยู่ที่ตลาดก็จะขายพวกผลผลิตทางการเกษตรรับซื้อแล้วขายต่ออะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะเป็นพ่อค้าอย่างนั้นนี่คือพ่อของเขา ไป รากเหง้าจริงๆคือเชื้อจีน นี่คือตระกูลฮุน นะฮะ เขาเรียนก็จนจบประถม ในวัยเขา13 ปี ก็บวกเข้ามา1952บวก13ก็เท่าไหร่ล่ะ1965ใช่ไหมประมาณนั้น1965เนี่ยก็เขาก็ มาเรียนต่อมัธยม เพราะว่าที่กำปงจามไม่มีโรงเรียนมัธยม ก็เลยต้องนั่งเรือมาที่พนมเปญแต่ว่าฐานะทางบ้านก็ไม่สามารถที่จะ มีบ้านเช่ามีอะไรได้ฮุนเซนก็เลยต้องมาอาศัยวัด อยู่ที่ชานเมือง ของกรุงพนมเปญนั่นแหละ ก็มาเป็นศิษย์วัด เพื่อที่จะได้เรียนหนังสือ แล้วก็เรื่องมันก็สุดยอดมากก็เพราะว่าพระซึ่ง เป็นพระพี่เลี้ยงให้กับฮุนเซนก็คือดูแลฮุนเซนแล้วก็อุปถัมภ์ฮุนเซนในฐานะศิษย์วัดเนี่ย ชื่อพระว่ามงฤทธี ซึ่งต่อมาก็คือออกยามงฤทธี ซึ่งเป็นเศรษฐีใหญ่คนหนึ่งในยุคปัจจุบันนี้ ฮุนเซนให้ความนับถือคนนี้มาก เดิมฮุนเซนไม่ได้ชื่อฮุนเซน ชื่อเกิดของฮุนเซนนี่คือฮุนบุนัน นะฮะ ฮุนบุนัน จนอายุ13ชื่อนี้ฮุนบุนัน ก็พอมาเป็นศิษย์วัดก็ด้วยความซาบซึ้งในบุญคุณของพระ ที่ให้การอุปถัมภ์ก็คือพระมงฤทธีเนี่ยนะฮะ ฮุนบุนันก็เลยเปลี่ยนชื่อ ในวัยอายุ13ปีย่าง14เนี่ยนะครับเปลี่ยนจากฮุนบุนันเป็นแสนฤทธี เนี่ยชื่อที่สองแล้วนะ แสนฤทธีในเป็นศิษย์วัดแล้วก็เรียนตั้งแต่มัธยมตอนต้น จนเขาจบ มัธยมปลายนะสมัยก่อนเนี่ยระดับมัธยมมันมีอยู่5ปี นะครับมศ1มศ2มศ3มศ4มศ5นี่แหละ ฮุนเซนก็เรียนจนจบแต่มันอยู่ในยุค ที่ว่า พอเขาจบเนี่ยมันเป็นต่อเนื่องก็คือว่านายพลลอนนอนได้ยึดอำนาจเจ้านโรดมสีหนุ แล้วก็ปราบผู้ต้องสงสัยทุกคนที่เป็นคอมมิวนิสต์ หรือว่าเป็นฐานเป็น spy เป็นอะไรก็แล้วแต่ก็จะถูกกำจัดหมด ในวันที่ ก่อนหน้าที่ฮุนเซนจะหนีจากวัด ในชื่อที่เรียกว่าแสนฤทธีเนี่ยนะฮะ เขาเพิ่งจะ17ปี17ปี แต่ในวันก่อนหน้าเขาจะไปเนี่ยศิษย์ผู้พี่ซึ่งอยู่วัดเดียวกัน ถูกยิงตายอยู่ที่หน้าวัด โดยคนของลอนนอน มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่มั่นใจว่ารายต่อไปเนี่ยจะเป็นเขาหรือไม่ นี่คือที่มาว่าทำไมแสนฤทธีต้องหนี หนีก็คือเข้าป่าแล้วเข้าป่าที่ไปได้ง่ายที่สุดก็คือกลับบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเขาเองนั่นแหละ ก็ไปอยู่ในเขตยึดครองของเขมรแดง ที่กัมพูชา นะฮะ แต่ว่า ผู้ชายนะครับเวลาเขมรแดงจะรับเนี่ยถ้าคุณไม่ใช่คนที่อยู่ในท้องถิ่น แล้วหนีมาจากเมืองใหญ่อย่างพนมเปญเนี่ย เขาก็จะให้ไปอยู่ไปเป็นทหารเป็นกองกำลังรักษาความปลอดภัยเป็นอะไรพวกนี้นะฮะ แต่เขมรแดงมีจริยธรรมอยู่นะ โหดร้ายอย่างเดียวคือยังมีจริยธรรมอยู่ ก็คือว่าเด็กจะมาเป็นทหารเนี่ยต้องอายุ18ปีขึ้นไป วันนั้นแสนฤทธีเพิ่งจะ17ยังไม่ถึง18ก็คือไม่เข้าเกณฑ์ที่จะเป็นทหารเขมรแดง แต่จำเป็นที่จะต้องเป็นเพราะว่าหนีการล่าสังหาร ของลอนนอน ก็เลย แสนฤทธีก็เลยไปแจ้งวันเกิดใหม่ วันเกิดที่พ่อแจ้งคือวันที่5สิงหาคมปี1952ก็เลยไปโกหกเขมรแดง บอกว่าตัวเองเนี่ยเกิดวันที่4เมษายน ปี1951เพื่อให้ครบเงื่อนไข18ปี นี่คือวันเกิดที่2ของฮุนเซนที่ไปโกหกเขมรแดงซึ่งเขมรแดงก็เชื่อ สาเหตุที่เขมรแดงเชื่อเพราะอะไร เพราะว่าไอ้หลักฐานต่างๆเนี่ยมันถูกทำลายหมดแล้วตั้งแต่เขาประกาศ Year Zero <laughs> นะฮะแล้วก็ ไม่ได้นะฮะก็คือหลักฐานต่างๆเนี่ยมันสืบค้นไม่ได้ แต่ก็ลงบันทึกไว้ นะก่อนที่จะเกิด Year Zero เนี่ย มันก็ยิ่งสืบไม่ได้เลยว่าวันเกิดที่แท้จริงของฮุนเซนคืออะไร นะฮะ ก็นั่นแหละก็เลยได้เป็นทหาร แล้วเมื่อเทียบ ในคนรุ่นราวคราวเดียวกัน ฮุนเซนเป็นคนที่เรียนหนังสือสูงที่สุด คนอื่นๆคือลูกชาวไร่ชาวนาทั่วไปเท่านั้น อย่างมากก็คือจบประถม นะครับ พอฮุนเซนได้เป็นทหาร ก็ไปเจอ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเคยเรียนโรงเรียนเดียวกัน เด็กผู้หญิงคนนั้นต่อมาก็คือบุญราณี ซึ่งต่อมาก็คือเมียของฮุนเซน เขาเรียกอะไรล่ะรักเกิดที่บ้านเก่า <laughs> นะฮะเดินไปโรงเรียนด้วยกันแต่ว่าเขาอายุห่างกันอยู่2 ปีนะครับ ก็มาเจอกันก็ในวัยที่เป็นหนุ่มสาวแล้วก็มาปิ้งกัน ฮุนเซนก็เรียนรู้หนึ่งแหละเขาเรียนรู้วิถีอย่าง การสร้างชาตินิยม แบบกำจัดคู่แข่งทางการเมือง แล้วสร้างบารมีให้กับตัวเอง อันนี้เรียนรู้จากเจ้าสีหนุ แล้วก็มาเรียนรู้การกำจัดคู่แข่งโดยใช้กำลังอาวุธ ในการยึดอำนาจอันนี้เรียนรู้จากลอนนอน และตอนเขาเป็นทหารให้กับเขมรแดงตั้งแต่ปี 1970 จนเขาหนีจากเขมรแดงคือปี 1977 เดือนมิถุนายนนะฮะ เขาแยกตัวจากเขมรแดงแล้วก็หนีไปอยู่กับเวียดนาม แต่ในห้วงที่เขาไปแจ้งวันเกิดใหม่กับเขมรแดงเนี่ย เขาก็เปลี่ยน ชื่ออีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ทีนี้ไม่ใช่แสนฤทธี เปลี่ยนชื่อมาเป็นเขาเรียกว่าฮุนสำเร็จ นะฮะฮุนสำเร็จก็คือกลับไปใช้สกุลเดิม แล้วก็ใช้ชื่อใหม่ว่าสำเร็จ ฮุนสำเร็จ ถัดมาในปีเดียวกันนะฮะก็ในห้วงนั้นก็ประมาณปี 1971 นี่แหละ หลังจากที่เป็นทหารมาได้เกือบ1 ปีเนี่ยนะฮะ เขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นชื่อฮุนเซนจริงๆต้องออกเสียงว่าฮุนแสน ซึ่งเขาก็ใช้มาจนเท่าทุกวันนี้นี่คือชื่อที่4ที่เขาใช้ แล้วก็ใช้จนเท่าทุกวันนี้แต่จริงๆเขามีชื่อที่5นะครับแต่ชื่อที่5เนี่ยไปเกิดที่เวียดนาม นะฮะ ฮุนเซนก็นั่นแหละฮะเขมรแดงโหดร้ายทารุณยังไงคนล้มตายไปเท่าไหร่เจ็บป่วยแล้วโยนไปทิ้งยังไงอะไรพวกนี้นะครับสังหารแบบไหนทรมานแบบไหน ฮุนเซนเรียนรู้หมด เห็นมาหมด ในความโหดร้ายทารุณแบบเขมรแดง ฮุนเซนก็เรียนรู้เรื่องพวกนี้มาทั้งหมดเลย ในชีวิตของเขา แต่จุดเปลี่ยนในชีวิตมันอยู่ตรงที่ว่า เขาไปพบรักเก่าที่บ้านเกิด บุญราณีชื่อจริงๆของบุญราณีก่อนที่จะมาเป็นบุญราณี ชื่อว่ากิมสำเอียง กิมมันก็คือเป็นคนเชื้อสายจีนเช่นเดียวกันกับฮุนเซนนี่แหละ นะครับ แล้วก็เป็นพยาบาลในเขต ยึดครองของเขมรแดง นะฮะก็นั่นแหละก็ปิ๊งกันนะก็มาก็รักกันนะก็แต่ที่นี่วิถีของเขมรแดงหลังจากที่ได้ยึดอำนาจของ นายพลลอนนอนสำเร็จวันที่ 17 เมษายน ปี 1975 แล้วก็ประกาศ Year Zero ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเอกสารการเกิดการตายนะฮะทรัพย์สินเจ้าของที่ดินเจ้าของโฉนด ที่ดินโฉนดบ้านทะเบียนบ้านอะไรพวกนี้เผาทิ้งหมดเลย ฮุนเซนก็รอดตัวนั่นคือว่าคือสืบไม่รู้ว่า <laughs> คือโกงอายุ นะครับมาสืบไม่รู้ย้อนหลังไม่ได้จนกระทั่งเขมรแดงเนี่ย ได้คลั่งอำนาจ นะครับทรมานคนแล้วก็ขวางทางรักฮุนเซนจริงๆฮุนเซนแยกออกจากเขมรแดงเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขา มีอุดมการณ์อันใด แต่เขาแยกจากเขมรแดงก็เพราะว่าเขมรแดงเนี่ยขวางทางรักเขา สาเหตุก็คือว่าเขารักอยู่กับบุญราณีอยู่แล้ว แต่หัวหน้าของฮุนเซนซึ่งมียศสูงกว่าเขาฮุนเซนนี่มียศเป็น ระดับผู้บังคับการกองพัน ก็คือนายพันนั่นแหละแต่คนที่สูงกว่าเขาเนี่ย มีลูกสาวอยู่คนนึง อายุมากกว่าฮุนเซน12 ปี แต่ฮุนเซนมีรักกับบุญราณีอยู่แล้ว แต่หัวหน้าฮุนเซนนี่อยากได้ฮุนเซนเป็นลูกเขย <laughs> ก็เลยไปบีบบังคับก็คือไม่ยอมให้ฮุนเซนเนี่ยแต่งงานกับบุญราณี แล้วก็ไปแจ้งอะไรต่างๆให้กับองค์การเนี่ยรู้ว่าฮุนเซนนี่ผิดระเบียบนั้นระเบียบนี้คือพยายามจะบังคับแล้วฮุนเซนในวันที่พิชิตศึกกับลอนดอนได้เนี่ย เขาตาบอดข้างหนึ่งถูกสะเก็ดระเบิดตาบอดซ้ายด้านซ้ายนะฮะ จนเท่าทุกวันนี้เขาก็ยังตาบอดข้างซ้ายด้านซ้ายเขาเนี่ยใส่ตาเทียมในปัจจุบันนี้นะฮะ จุดแตกหักของฮุนเซนมันมาอยู่ตรงที่ว่า ในวันที่เขาฝืน หัวหน้าเขา แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งไม่ให้แต่งงานกับบุญราณีแต่บุญราณีก็ตั้งครรภ์ ปี 1976 ก็คลอดลูกคนแรกออกมา คลอดได้ เขาในบันทึกของฮุนเซนเขาบอกว่า พยาบาลเนี่ยทุ่มลูกเขาลงกับพื้น ชื่อว่ากำสดนะครับคลอดออกมาเท่านั้นแหละลูกคนแรกของเขาที่ชื่อกำสดเนี่ยถูกทุ่มลงกับพื้นและเสียชีวิต ฮุนเซนก็โกรธมากก็เลยต้องใช้เวลาวางแผนที่จะต้องตีจากเขมรแดง แล้วเขาก็ตีจากได้สำเร็จ ในเดือนมิถุนา ปี 1977 หนีไปอยู่กับเวียดนาม ก่อนหน้านั้นมีคนหนีทัพเขมรแดงไปแล้ว2 คน คือเฮงสำรินกับเจียซิมเพราะว่า2 คนนี้ก็เป็นผู้บังคับการกองพันของเขมรแดงที่อยู่ในแนวเผชิญหน้ากับเวียดนาม คือเขมรแดงสั่งให้รบเนี่ยก็คือรบคุณก็ตายอย่างเดียว นะเฮงสำรินเจียซิมก็เอาชีวิตรอดไม่รบหนีทหารแล้วก็ไปอยู่กับเวียดนามฮุนเซนก็หนีไปแต่ว่าถูกกักบริเวณอยู่เป็นปี นะครับ จนกระทั่งเวียดนามเนี่ยมั่นใจว่าฮุนเซน เจียซิมเฮงสำริน ไม่ใช่ไส้ศึก ไม่ใช่สายให้กับเขมรแดง เพื่อที่จะมาล่อลวงแล้วก็พิชิตศึกกับเวียดนาม ก็เลย จัดกองทัพให้หนุน3 คนนี้ มาบดขยี้เขมรแดง ในเดือนธันวาคมปี 1978 และก็บรรลุผลสำเร็จคือไม่ได้พิชิตเขมรแดงอย่างสิ้นเชิงนะครับ ไล่เขมรแดงออกจากอำนาจได้สำเร็จ นะครับ ในวันที่ เขาสถาปนาตัวเองขึ้นมาก็คือวันที่ 7 มกราคมปี 1979 และหลังจากนั้นฮุนเซนก็ได้รับตำแหน่งเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีต่างประเทศ จนถึงเดือนมกรานะครับปี 1985 ฮุนเซนก็ขึ้นเป็นนายก และหลังจากนั้นฮุนเซนไม่ว่างเว้นจากการเป็นนายกเลยแม้แต่ ครั้งเดียวหรือวันเดียว เป็นมาตลอดแม้กระทั่งมีการเลือกตั้ง โดยใช้วิชาที่เขาสั่งสมมาในชีวิตของเขา หนึ่งการชาติสร้างชาตินิยม จาก ข้อขัดแย้งกับเพื่อนบ้านก็คือเขตแดนและโบราณสถาน แบบเจ้าสีหนุ ใช้มาตรการทางทหารในการยึดอำนาจและข่มขู่คนอื่นแบบลอนดอน ใช้การทรมานคนแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบเขมรแดง เพื่อเอามาพิทักษ์รักษาอำนาจของตัวเอง และทำให้คนอื่นจงรักภักดีต่อตัวเอง ก็ลองนึกดูนะครับ ทั้ง3อย่างนี้ณปัจจุบันนี้ฮุนเซนก็ยังเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุด เพราะเขาได้หลอมรวมทั้ง3อย่างนี้อยู่ในร่างของเขา ในชื่อฮุนแสนในปัจจุบันแต่ในห่วงที่เขาอยู่เวียดนามเขามีอีกชื่อหนึ่ง เวียดนามตั้งให้ เวียดนามจะเรียกฮุนเซนว่า หมายฟุก นะครับเพราะนั้นทุกวันนี้เวียดนามก็ยังเรียกฮุนเซนว่าม่ายฟุกม่ายฟุก ความหมายของม่ายฟุกในสายตาของเวียดนาม ก็คือลิ่วล้อของฉัน ก็ ขอให้ ติดตามนะครับในช่อง YouTube เป็นทางการของผมนี่แหละ ทรงฤทธิ์ โพนเงิน ก็จะมีอย่างนี้ออกมาตลอดเวลาและอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่ เป็นกลางถูกต้องและมีพยานหลักฐานมีข้อมูลที่แท้จริง และไม่มีวาระซ่อนเร้นผลประโยชน์ส่วนตัวอะไรมาแอบแฝง ไม่มีกลุ่มทุนไม่มีกลุ่มอำนาจใดที่อยู่เบื้องหลัง นะครับฝากติดตามฮะเข้ามาอยู่เยอะๆแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในสถานศึกษา ก็ได้ จะยินดีมากๆเพื่อที่ลูกหลานไทย จะได้เข้าใจบริบทของประเทศ ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทั้งมีชายแดนติดกับไทยและไม่มีชายแดนติดกับไทย เราจะนำเสนอในมุมที่เข้าใจง่ายและลุ่มลึก โปร่งใส ให้กับทุกท่าน เชิญติดตามครับช่อง YouTube ทรงฤทธิ์ โพนเงิน